สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิ้วนะคะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีออกอีเวนต์ตามงานนะคะ เป็นแบบว่า Pretty MC ในงานมอเตอร์โชว์บ้างมอเตอร์เอ็กโปบ้างนะคะ หรือว่าอีเวนต์ต่างๆนะคะ ปัจจุบันนะคะก็เปิดร้านกาแฟค่ะ อยู่ที่ถนนสุโขทัยเขตดุสิตค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นคู่หูของมิ้วเองค่ะ ชื่อน้อง Aorly นะคะ สายพันธุ์ซามอยด์อายุ 4 เดือนค่ะ เป็นเพศผู้นะคะ ประวัติของเขานะคะในการแบบว่าเจอเขาเนี่ยก็คือเราอะพยายามที่จะหาน้องหมาหลายๆสายพันธุ์นะคะ เพื่อที่ดูว่าสายพันธุ์ไหนเนี่ยเหมาะกับเรา แล้วก็ต้องไปเจอตัวนี้ <laughs> ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายของฟาร์มที่บ้านนั้นแล้วนะคะ เราก็คิดตอนนั้นไปประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มคือแบบเห็นปุ๊บไปเลย ไม่คุยไม่อะไรทั้งนั้น แล้วก็ต้องบอกว่าทรงเขาเนี่ยสวยที่สุดในบรรดาแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยตัดสินใจอุ้มกลับมาเลย <laughs> ตอนนั้นที่บ้านเขาก็แบบพี่คะคือหนูก็ยังไม่ได้เตรียมตัวข้าวก็ไม่มีนะคะ ตอนนั้น นั่งรอเขาประมาณ2 ชั่วโมงให้เขาทำอาหารให้ เพื่อที่เราจะได้รับกลับเลย รับกลับอีกทีก็ประมาณเที่ยงคืน ครั้งแรกนะคะที่พาเข้าบ้านก็คือเป็นหินเลยค่ะ ไม่กล้าเดินไม่กล้าอะไรเหมือนตกใจยังกังวลอยู่ยังกลัวอยู่นะคะ พอหลังจากนั้นประมาณสัก3 วัน โอ้โห ทั่วบ้านเลยค่ะ วิ่งไม่หยุดซนมากแต่ว่านิสัยของเขาอย่างหนึ่งคือที่ชอบคือเขาจะไม่ทำลายข้าวของมากนะคะ ก็คือจะมีบ้างแงบๆตามภาษาเด็ก นิสัยของเขาจะเป็นสุนัขที่ติดเจ้าของขี้อ้อนมากนะคะ แล้วก็วันไหนเราเหนื่อยๆเราอยากกลับมากอดเขาแรงๆอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงหมาตัวเล็กเงี้ยค่ะ เวลาเรากอดเขามันก็จะได้แค่แบบ แค่เนี้ย <laughs> นึกออกไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะแบบอุ้ย อย่างเงี้ยเต็มที่เล่นได้ เขาเป็นสายพันธุ์ที่ขี้เหงา จะติดคนเวลาเราทำอะไรเงี้ยค่ะ เดินไปไหนเขาจะเดินตาม เป็นเงา เวลาทำงานก็จะนั่งอยู่ใกล้ๆ ปีนแล้ว <laughs> ล่าสุดปีนออกมาแล้ว วีรกรรมที่แบบว่าแสบสุดๆเลย วันนั้นมีพี่สาวมาที่บ้าน แล้วเราก็ ให้เขาอยู่ในกรงแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปกระโดดเกาะจะเล่นแล้วเขาก็ฉี่ใส่คือแบบฉี่พุ่งเข้าตัวอย่างเงี้ยค่ะเต็มตัวพี่สาวเลย อันนั้นคือแสบที่สุดเลยเวลาเราพาเขาไปวิ่งนอกบ้านคือบ้านไหนเปิดประตูปุ๊บเข้าไปเลยคือด้วยความที่เขาเป็นมิตรไงคะเขาไม่ได้เข้าไปแบบว่าไปกัดหรืออะไรอย่างงี้เขาก็จะเข้าไปแบบเล่นด้วยดีใจกระดิกหางอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็คือข้างบ้านเนี่ยเข้ามาแล้วทุกบ้านเลย ค่ะก็คือต้องบอกว่าสายพันธุ์นี้ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าขนเขาเนี่ยหนา ประมาณ3ชั้น เราจะต้องหวีทุกวันแล้วก็เวลาพาออกไปวิ่งนอกบ้านเนี่ยค่ะก็ต้องเช็ดขาให้ตลอด แล้วก็เรื่องอาหารการกินก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าอย่างมิวเนี่ยมิวให้เขาทานบาร์แล้วก็ต้องมีเสริมวิตามินบ้างผงวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานให้สารอาหารเขาครบในแต่ละวันค่ะ สุนัขเนี่ยมันต้องเขาพูดไม่ได้เนาะเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษใส่ใจเป็นพิเศษก็เหมือนลูกเราคนนึงอะค่ะถ้าเราจะเลี้ยงสุนัขเนี่ยนอกจากความรักอะสิ่งที่คุณต้องมีก็คือเงินคุณไม่มีกำลังที่จะคอยดูแลรักษาเขาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการละเลยเขาเพราะว่าเขาจะอยู่กับเราประมาณ10 ปีขึ้นไปเลยระหว่างนั้นมันก็จะมีการเจ็บป่วยบ้างมีค่าทำความสะอาดอุปกรณ์ดูแลรักษายารักษาโรคต่างๆนะคะอยากให้ดูความพร้อมของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะยังไงก็เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามของเราทั้งสองคนด้วยนะคะ Aorly นะคะก็จะมีเพจใน IG นะคะชื่อว่า Aorly_Samoy ค่ะส่วนมิ้วนะคะก็จะเป็นเพจ Facebook นะคะชื่อทิติราทิติกุณิธินะคะแล้วก็ IG จะเป็น มิ้ว.ttr ค่ะ ค่ะฝากร้านนิดนึงนะคะก็สำหรับร้าน Sweet Idol Cafe นะคะสำหรับใครที่อยากถ่ายรูปสวยๆสไตล์โฮมคาเฟ่นะคะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจเลยนะคะ Sweet Idol Cafe ค่ะ